ค่ะ
ต้องครบค่ะ
ส้นหักก็ต้องมาพร้อมส้นมา
ต้องมาต้องมา ถือมาถือมา
มาเป็นแบบว่ารองเท้าทิพย์มาส้นทิพย์มาได้เลย
ถูกต้องรองเท้า ถูกต้องค่ะซาวตรงกลางค่ะมาแล้วค่ะ
มาค่ะหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
ใครครับหมายเลขหนึ่งฮะผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งค่ะ
กำลังเดินมาจากปลายซอยค่ะ
นะฮะมาจากสุไหงโกลกค่ะ
กำลังขึ้นรถไฟนะคะมาถึงด้านหน้า
หมายเลขหนึ่ง เพลงมันขนลุก
มา
มันเศร้ามาก
เปิดไททานิกอยู่
มันคือไททานิกแน่เลย
เชิญบนเวทีเลยจ้าเลย
เป็นลูกคุณหนู นะฮะ เหมือนดาราซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งอะ
ไม่ เรื่องไหนคะให้คิดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเรียกหมายเลขสามค่ะเชิญหมายเลขสามนะคะ
นะฮะ จริงๆอ่ะห้าคนเนี่ยอยากให้ทั้งหมดอะ
ใช่ไหม
สวยมากทุกคนอ่ะคะแนนเบียดกันคือระดับจุดทศนิยมบอกเลยฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นอะไรที่ตัดสินยากมากเบียดกันจุดทศนิยมทุกคนเลยอ่ะ
หมายเลขสี่ค่ะ
โอ้โหแบบกินกันไม่ขาดอะค่ะ
กินกันไม่ขาดกันไม่
หมายเลขสี่ค่ะ ฟาดกันไม่ลงดูสิดูแต่ละคนสิใช่ไหมฮะ
หมายเลขห้าค่ะ
สวยมาก
หมายเลขห้าเชิญ
จริงใช่ไหมฮะ
นี่ควีนค่ะ
เราจะประกาศเลยใช่ไหมฮะ
เราจะประกาศเลยไหมคะ
เป็นเซตเซตเลยอ่ะ
จริงหรือเปล่า
ประกาศ queen ของงานก่อน
ตัดเฉือนเลย
ใช่ค่ะ
ชึบ
queen เนี่ยน่าจะตื่นเต้นมากที่สุดเพราะว่าสวยทุกคน เบียดกันจุดทศนิยมซาวประกาศรางวัลพร้อมนะฮะ คนหัวใจไม่มากตื่นเต้นอ่ะ
สักครู่ค่ะ น้องมีสองมือให้ให้
น้องสอง
ให้เวลาน้องหน่อยนะคะโอเคนะคะถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยนะคะกันแล้ว เอาได้แล้ว
queen ก่อนนะฮะ
Queen ก่อนนะคะจะเริ่มต้นที่ Queen ก่อนนะ Queen of the Mass Party สองพันยี่สิบ นะคะ on the fifth of April นะคะ
จะมีผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้น
หนึ่งเดียวเท่านั้น
อีกสี่คนจะเป็นรองชนะเลิศทันที ฟังดีนะฮะทุกคนที่บนเวทีมีรางวัลหมด
ฟังดีค่ะ มีรางวัลหมด
เรามีแค่ชนะเลิศ กับรองชนะเลิศเท่านั้น
เท่านั้น
ทั้งสี่ลำดับเท่ากันทั้งหมด
ทั้งหมด
ไม่การประกาศลำดับของคะแนนไม่เรียงตามลำดับของรองชนะเลิศนะฮะฟังไว้ดีๆเราไม่เรียงลำดับของรองชนะเลิศ
ไม่เรียงตามลำดับไม่เรียง
นะครับ
เพราะฉันจะประกาศตั้งแต่รองชนะเลิศเป็นต้นไปจนถึงควีนหรือว่ายังไง
หรือว่าการชนะเลิศเลยดี
เราชนะเลิศไปเลย
ชนะเลิศไปเลยเพราะสี่คนคือรองทันที
ตัดเฉือนไปเลย รองทันที
อันนี้คือซาวประกาศใช่ไหมมาตื้อดื้อ เอาซาวประกาศรางวัลหรือว่าใหม่คะ เอาใหม่นะฮะเราเอาซาวประกาศรางวัล เอาเสียงบีบหัวใจหน่อยจุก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 อะไรนะ
ได้อยู่ครับ
อันนี้ก็บีบแล้ว อันนี้ก็บีบนะ
นะ
อันนี้ก็บีบแล้วประกาศรางวัล อ่าอ่า
เวทีนางงามสุด
นางงามมาก และผู้ที่ได้รับรางวัลควีนของงาน
The Mass Party twenty twenty ได้แก่
ได้แก่ หมายเลขสามบัวจากมสามทับสิบเจ็ดค่ะ ได้รับตำแหน่งควีนของงานและสี่ลำดับคือรองชนะเลิศค่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
สุดยอดไป
สุดยอดค่ะสี่ลำดับคือรองชนะเลิศ
ขอผู้มอบรางวัลนะคะ
ผู้มอบรางวัลเป็น
อาจารย์ก็
อาจารย์พัฒนาฮะขอเรียนเชิญค่ะมอบรางวัลให้ควีนและอาจารย์โจ้มอบรางวัลให้แก่รองชนะเลิศของควีนทั้งสี่ลำดับค่ะ
อาจารย์พัฒนา รอง อ่า
เดินขึ้นมาหน่อยครับ
เจ๊เจ๊เจ๊นะฮะ
ข้างๆโอเค
จบลงไปแล้ว
รางวัลจะได้รับเงินสดนะฮะ
เงินสด
เงินสดพร้อมบ้านที่ดินนะคะ
อันนี้สด
เลยนี่
แล้วค่ะ
ไม่นี่ร้องไห้แล้ว
ให้แล้ว
บัวบัวบัวมายืนจุดตรงนี้ลูกอ่า มายืนตรงนี้รอก่อนอ่า
รอก่อน
โอเค
รอก่อน
ส่วนที่เหลือลูกอ่าหนูยืนสามคนเรียงกันเออเดี๋ยวเข้าไปถ่ายภาพของดีลูกสวยอย่างนี้
เดี๋ยวเด็กๆลงทางนี้นะคะเดี๋ยวลงทางนี้เนาะ
นะฮะ
โอ้ชุดแดงทั้งคู่เลยค่ะคุณครู
อืมเจ้าที่ชอบสีแดงค่ะ
งานนี้เลยราบรื่น
วันนี้งานนี้เจ้าที่ชอบสีแดงค่ะ
ใช่ไหม
สวยสวยทุกคนฮะ
แต่จริงๆทุกคนในที่นี้ที่นั่งอยู่เนาะก็
รองสี่ลำดับโสดโสดทุกคนค่ะ
โสดแบบไหน
เอาเอาโสดด้วยอ่ะโสดด้วยน้องบัวเขาบอกว่าโสดค่ะห้าคนนี้โสดหมด อ่า นะฮะ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปอีกรอบไหมคะหรือว่ายังไง หรือว่าให้รองลงมา
เดี๋ยวรอถ่ายรูปใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรารวมอีกรอบนึงเป็นเซตทั้ง
งั้นเดี๋ยวลงมาทางนี้นะคะ
ทั้ง
ทุกคน
เดี๋ยวเรารอถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ
รวมกับใครคะ
รวมกับชายแล้วก็ทั้งหมด
อ๋องั้นให้เขาลงมาก่อนไหมหรือว่าให้ยืนอยู่
ลงก่อนลงก่อนลงก่อนนะ
เดี๋ยวลงแล้ว
ปั๊มลายนิ้วมือด้วยนะคะ
ไม่ใช่แล้วค่ะเงินสด
เอาตัวกันหน่อยสำหรับคิงของงาน
คิงค่ะ เริ่มต้นที่
ของงาน
The Mass Party สองพันยี่สิบ ค่ะเริ่มต้นที่หมายเลขหกค่ะ
อ่า หมายเลขหก
นั่นคือ อ๋อ
เซน
มาจากสุไหงปาดีเหมือนกันค่ะ
นะฮะหมายเลขหกเซนครับจากมสามทับสิบเจ็ด
ขอซาวเดินเสียงให้เซ็นหน่อยค่ะ
มือมือเป็นปลาหมึกแล้วเซนอยู่ก่อนอย่าเพิ่งเดินมาขอซาวก่อน
ใจเย็นแป๊บนึงขอซาวก่อนขอซาวก่อน
มาเลยครับ โอ้ซาว ตื่นเต้นมาก
เหมือนดูทอมแอนด์เจอรี่อะ
เออ วีจานเดิน
น่ารั
เอ
ก
อ
หมายเลขหกค่ะหมายเลขเจ็ดค่ะ
หมายเลขเจ็ดฮะบัคมสามทับสิบห้า ตื่นเต้นแทนอ่ะใครจะได้ไปเนี่ย ใครจะเป็นคู่ king queen ของงานนะฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะเพลงจบ
ยังเดินไม่ถึงอ่ะ
เดินไปเลยลูก
หมายเลขแปดค่ะ หมายเลขแปด ทีมเกาหลีเหนือของเรานะคะเชิญขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมเกาหลีเหนือต้องเปลี่ยนเพลงชาติเกาหลีเหนือเราเรานะเพลงชาติเกาหลีเหนือ เดี๋ยวผมเลือกให้ นาวบอกว่ามามามาเดี๋ยวผมเลือกให้ผมเลือกให้
ได้แก่
ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
ยัง
หมายเลขเจ็ดปักจากสามทับสิบห้า ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย นะฮะ ผู้มอบรางวัลอาจารย์พจนาค่ะมอบรางวัลชนะเลิศนะคะและรองชนะเลิศเช่นเดิมค่ะ เจ้าที่ชอบสีแดงค่ะ เหมือนนัดกันมาเนาะ
นะครับตอนนี้ครับ
กรรมการยืนตื่นเต้นขาแข็ง ขาสั่นเลยนะเพลงเร้าใจมากเลยอ่ะ
เพลงเร้าใจสุดๆค่ะ
อ่ะปักลงมาก่อนค่ะ
ตอนนี้เอ่อรองชนะ
ก็น่าจะถูกใจใครๆหลายคน
รองชนะเลิศสี่ท่านนะครับ
เออถูกใจหลายๆคนนะคะ
นะฮะ คะแนนค่อนข้างเหวี่ยงกันแบบสุดมากสำหรับ
มันไม่ใช่แบบว่าทิ้งห่าง
สำหรับคู่ชิงคู่นี้
อ่าไม่ใช่ทิ้งห่าง
คะแนนโหวตห่างกันคะแนนกรรมการห่างกันอย่างละนิดอะบอกเลยคู่นี้นะฮะ นะฮะท่านประธานคิมมอบรางวัลให้อาจารย์โจ้เรียบร้อยแล้วนะฮะ มอบประเทศต่อเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอมอบแผ่นดินเกาหลีเหนือให้อาจารย์โจ้ปลูกทำเกษตรกรรมได้ไหมฮะ ฮะ อ่านะฮะ เอาป้ายออกก่อนดีไหมฮะ ป้าย handmade เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอป้ายก่อน king queen ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรองเดี๋ยวรองรอ ถ่ายรูปก่อนนะฮะ King Queen ขึ้นบนเวทีก่อนลูกอ่ะไปออกก่อนลูกบัวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนะฮะบัวขึ้นถ่ายรูปก่อนลูกไป
ควีนคิงคู่กัน
โพสเลยค่ะโพสได้โพสได้ลูกนะฮะ
เออเก็บซองให้ก่อนไหมคะ
เออเก็บซองก่อนดีกว่าค่ะ
เก็บซองสัญญาว่าจะอยู่เท่าเดิมสัญญาว่าจะอยู่เท่าเดิม
เดี๋ยวน้ำอีกลูก
โพสท่าหน่อยมองกล้องด้วย
เป็นซองราชการเนาะเดี๋ยวปีหน้าเนาะถ้าเตรียมทันเดี๋ยวมารับสายสะพายนะคะกับมงกุฎ
ให้น้องเดินทางเถอะ
ในปีหน้าอ่าต่อไปครับ
แล้วให้
รองเดี๋ยวรองก่อนเซตรองใช่ไหม
แล้วแต่เราจะถ่าย
สี่สี่เลยเนาะ
สี่สี่ยืนทั้งคู่
อ๋อถ่ายเลยใช่ไหมทีเดียวเอาโอเคค่ะลูกขาขึ้นหมดเลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวให้
ขึ้นหมดเลยลูก
ควีนอยู่ตรงกลาง
ลองจะให้ครูเด็กเพื่อนห้อง
บัวลง
ถ่ายทีละห้องกับคิงควีนของตัวเองยังไงไหมหรือจะเป็นเซตสุดท้าย
นะฮะ เป็นสุดท้ายดีกว่าสุดท้าย
คุณเป็นคุณเป็นมงกุฎแล้ว
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันควรจะต้องสลับแล้วลูกเดี๋ยวมาร์คสลับอ่าโอเคเรียงตามระดับนะตามระดับดีมาก
เป็นตัววีไหม
อุ้ยน้อง
ให้เป็นรูปตัว วี ลูก
ตัววีเดินหน้า
ตัววี ไหมมันมันแบนเกินไปลูกขยับมา
อ่า อ่าซ้ายขวายืนมา
กางเกงคุณโยคือที่สุดค่ะ
เป็นตัววีลูกเป็นตัววี
สวยมากโอ้โหคุณพระคุณเจ้าเฮ้ยหนูหันออกมาข้างหน้าหน่อยลูกเออนะฮะเฉียง
ผมครับ
ได้